โพธิรักษ์ โพธิกิจ ฉลองสู่แดนทอง ห้าสิบปี โพธิกิจ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์
อันนี้เขาเขาขอแสดงความ ยินดีที่หลวงปู่ได้รับรางวัลนะ หลวงปู่นี่มีวิบากจริงๆเลยนะคะ
นั่นไม่เสร็จ
แมนแฮเขาไปโอนเงินสองครั้งยังโอนไม่ได้ <laughs> สองครั้งนะหลวงปู่นี่ ธนาคารตรวจสอบ ขอ อะไรเพิ่มเยอะแยะเลยค่ะ ยังโอนไม่ได้เข้าไปสองครั้งแล้วค่ะ เพราะว่าชื่อหลวงปู่ไม่มีในมูลนิธิ เขาก็เลยตรวจสอบค่ะ
ใช่อาตมาไม่ได้มีชื่ออยู่ในมูลนิธิบัญชีด้วย มูลนิธิธรรมสันติก็ไม่มีกองทัพธรรมก็ไม่มี
ค่ะ เขาก็เลยเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เราขอขอก่อนว่างั้นค่ะ เขาโอนทั้งสองวันนะคะ เมนแฮ
ก็จะไปเห็นเป็นอาได้พวกนี้เนี่ย ก็ตัวตนบุคคลก็มีจริงเป็นจริงเอาดาวเทียมมาส่องดูจับด้วยก็ดิ้นด็อกแดกก็เห็นอยู่กันนี้นี่คือโพธิรักษ์ไม่ใช่ตัวปลอม
นี่
มีปรากฏอยู่ในโลกนี้ คุณจับพิกัดได้เลย ตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ไหนมีดาวเทียมสามารถจับได้รู้ได้แต่ขณะนี้เขาจะรู้ในขณะนี้อาตมานั่งอยู่ตรงนี้กำลังพูดอะไรรู้ได้ทั้งนั้นแหละ
ศึกษาว่าพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ไม่มีเงิน ไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไรโอ้
เอาก็ที่มันไม่มีจริงๆเห็นไหมล่ะ
แล้ว แล้วอยู่
หาตัวหาตนอยู่ในมูลนิธิก็ไม่มีอยู่ในอะไรก็ไม่มีก็ไม่ไม่มีจริงๆแต่มันมีตัวตนนะ
เออ อ่า
แต่ไม่มีอยู่ในนู้นในนี้นะไม่มีอยู่ในอะไรเลย
แล้ว แล้วบริหารมีผลงานอะไรมากมาย
เออ
ก็ก็นมัสการความก้าวหน้าอย่างนี้นะคะหลวงปู่คะ ก็ พอเรามาสืบจริงๆก็คืออย่างนี้ค่ะมันมีนักเขียนคนที่ชื่อโซซอนนะคะ เขาไม่สบายก็เลยในประมาณปีห้าหกค่ะ เขามาที่ศีรษะอโศกคือทางทางเกาหลีทางดรคิมที่ ไปรับรางวัลไปไปแสดงความยินดีที่ตอนรับรางวัลด้วย
ห้าหกก็เก้าปีนะ
ค่ะห้าหกเขาส่งคนนี้ก็มานักเขียนคนนี้
เอ้ยไม่ใช่ เจ็ดปี
ค่ะนักเขียนคนนี้ก็
ห้าหกก็เจ็ดปี
ก็เลยมาเข้าคอร์สล้างพิษตับที่ศีรษะอโศกค่ะแล้วกลับไปเขียนหนังสือเขาเป็นนักเขียนค่ะอยู่สำนักพิมพ์ พอเขียนไปเสร็จปุ๊บหนังสือเขาคนอ่านมากเลยในเกาหลีค่ะ อ่านมากเลยวัด ทีนี้วัดซินซังซานี่ก็ได้อ่าน พอได้อ่านเสร็จปุ๊บก็บอกมันมีจริงเหรอแบบนี้ มันมีจริงเหรอที่ว่าทำแบบนี้นะคะก็เลยส่งคนมาดู ส่งคนมาดูพอส่งคนมาดูก็มาอยู่ที่เราหนึ่งเดือนคนที่สุขส่งมานะคะมาหนึ่งเดือนที่จริงท่านจะตามมาเดือนมีนาปีนี้นะคะหลวงปู่ปีนี้เองนะคะพอมาจะก็แล้วแล้วท่านองค์นี้ก็จะตามมาท่านองค์นี้นี่เป็นพระที่ใหญ่ค่ะ ที่ที่อยู่ในเกาหลีนะคะก็จะตามมาด้วยแต่พอดีติดโควิดก็เลยไม่ได้ตามมา ผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อจองอินเนี่ยค่ะก็กลับไป กลับไปก็ไปเล่าให้กับ เจ้าอาวาสวัดฟังว่าเป็นจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนกับนักเขียนคนนี้เขียน ท่านก็เลยว่า ก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นก็จะขอรางวัลนี้ให้ ก็เลยโทรศัพท์มาถามดิฉันว่า หลวงปู่จะรับไหมที่หลวงปู่บอกไปนะคะเขาก็เลยเดินเรื่องที่ได้จริงๆก็คือ ที่ที่เสนอเรื่องราวเขาก็เลยไปเอาข้อมูลทั้งหมดที่คนเกาหลีเขียนเรื่องหลวงปู่ไว้นะคะ เขียนเรื่องชาวอโศกไว้ในเกาหลีนี่เอามารองรับ ทั้งหมดแล้วก็เสนอไปที่มูลนิธินี้ค่ะมูลนิธิแมนแฮนี้มูลนิธิแมนแฮนี้ก็พิจารณา ที่จริงธรรมดานี่รางวัลนี้จะได้ประมาณสองคนแต่ปีนี้แสดงว่านี่คิดที่ฉันคิดเอานะคะแสดงว่าไม่มีใครมีบารมีเท่าหลวงปู่ และมีหลวงปู่อยู่ องค์เดียวที่ได้นะคะส่วนรางวัลอื่นจะมีสองคนไม่ว่ารางวัลการจัดการ รางวัล วรรณกรรม วรรณกรรมก็ได้อยู่สองคนนะคะแต่หลวงปู่นี่ได้อยู่องค์เดียวรางวัลนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้นี่พอ พอมูลนิธินี้เนี่ยเขาก็เอา speech หลวงปู่นี่ไปฟัง ฟังว่าโหสุดยอด speech นี้ สุดยอดตอนนี้เผยแพร่ทั่วเกาหลีเลยค่ะ
เพราะสปีดที่อัดไปเนี่ย
ใช่ค่ะ คือคือมีมีพวกนี้ค่ะที่ ก็ดร.ต้อมแปลภาษาอังกฤษใช่ไหมพวกนี้ก็แปลภาษาเกาหลีนะ เขากระจายทั่วเกาหลีเลยค่ะเป็นเรื่องที่เขาสนใจมากค่ะเรื่องนี้นะคะเรื่องเรื่องของหลวงปู่ในเกาหลี ก็เลยมีข้อสังเกตอย่างนี้ค่ะหลวงปู่ค่ะ เป็นข้อสังเกตที่ข้อสงสัยในใจว่าที่ในหลวงรเก้าพูดถึง การพัฒนาแบบคนจนใช่ไหมคะพอพูดนี้ก็รัฐมนตรีเกาหลีฟังนะคะ เสร็จแล้วก็ลุงจำลองก็ได้รางวัลรับรางวัลนี้จากเกาหลีหลวงปู่ก็ได้รับรางวัลนี้จากเกาหลีซึ่งเป็นเรื่องที่ ดิฉันก็เลยตั้งข้อสังเกตนะคะ
ไปเกิดที่เกาหลี
ทำไมไปเกิดที่เกิดที่เกาหลี
ก็เพราะว่ามีเกาหลีเหนือ
อ๋อทำไมถึงเป็นอย่างนั้นหลวงปู่
อ่ะก็มาที่เกาหลีนี่แหละ
อ๋อ
อ่ามันจะเป็นมันจะเป็นคนตั้งที่เกาหลี ขณะ ที่เกาหลีเจริญ เขาเจริญทางวัตถุ เพราะเขาเจริญไม่ใช่น้อยหรอก แล้วก็มาเจริญทางอบายมุขมาเจริญทาง หนังทางละครทางอะไรอะไรออกแพร่ทั่วโลกเลยเขาก็เลยรวย เขาก็เลยรวยเลย ฝั่งหนึ่งก็คืออบายมุขอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะมีตัวแทรกคู่อยู่ก็คือตัวสัจจะ ตัวสัจจะ เพราะตอนนี้มันเริ่มตัวสัจจะขึ้นมา สัจจะก็จะไม่นานหรอกจะอิ่มตัวก็ไม่ใช่อบายมุขจะไม่นานแล้วก็จะอิ่มตัว อบายมุขจากเกาหลีก็จะลดลง อบายมุขจากเกาหลีจะลดลงแล้วก็จะไป ไม่ว่า ประเทศไหนเราจะจับได้ จะเป็นจีนหรือเป็นสหรัฐ ก็แล้วแต่มันจะจับเอาอบายมุขไป เพราะว่าตอนนี้มันกำลังคว้า โดยเฉพาะคงจะเป็นสหรัฐมากกว่ามันคว้าน้ำมือ แล้วมันก็พยายามอยู่ตอนนี้สหรัฐเนี่ย จะเอาทางอบายมุขอะไรเด่น จะเอาทางอบายมุข เพื่อที่จะยึดพื้นที่ ของความอยู่รอดของเขา ซึ่งก็จะเก็บตก เขาจะอยู่ได้ความอยู่รอดของ ประเทศของเขาก็เพราะเขาก็เก็บตกเอาพวกชาวอบายมุข ที่หลงเป็นเหยื่อให้แก่ ให้แก่เขาเขาก็จะได้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็เขาอยู่ได้เพราะว่า คนอย่างอวิชชานี่มันเยอะยังเยอะกว่าคน คนคนอวิชชา อยู่ไม่ใช่น้อยเขาก็จะอาศัยอยู่ไปอย่างนั้นไปตามธรรมชาติ นะ เพราะงั้นก็มันก็ดำเนินความจริงของมันอยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพิสูจน์ไปเรื่อยๆ พวกชาวโลกุตระก็จะเจริญขึ้นจริงๆถึงอย่างไรที่สุดแห่งที่สุดชาวโลกุตระมันก็มากกว่าชาวโลกิยะไปไม่ได้หรอก นั่นเป็นสัจจะ ยอดพีระมิดมันอย่าไปมากกับฐานพีระมิด มันทำยังไงได้ในโลกมันทำยังไงไม่ทำได้ จับให้ พีระมิดที่ตั้งหัวแหลมลงมาข้างล่าง ข้างบนมันก็ยังเป็นแท่งอยู่ในนั้นแหละ แท่งพีระมิดก็ยังมากอยู่อย่างนั้นแหละ จะตั้งอยู่ได้ไหมล่ะ ก็ตั้งไม่ได้อยู่ดีก็ต้องเอาฐานลงมาอยู่อย่างเก่าอะไรโดยสัจจะให้ทราบ เพราะพูดไปก็เมื่อย มันมันหักล้างสัจจะไม่ได้หรอก นะเพราะอาตมาถึงบอกว่าอาตมาเองเนี่ยมันก็ไม่เก่ง ก็เลยต้องทำไปก็ได้ผลช้าคนก็รู้ตามช้าคนตาบอดจะเห็นได้กว่าคนตาบอดจะเห็นได้ก็นาน ก็เลยทรมานลากสังขารไป เนี่ย ในว่าชีวิตนี้มีแต่เติมสังขาร เติมไป ให้มันอยู่รอดไปไปทำไปแสดงความจริงไป
ไป
อ้าว อ้าวก็คนอื่นถ่ายให้ดิอ่าคนอื่นถ่ายให้ไลน์อ้าว
มนต์พ่อครูยืนนะคะ
อ่ะ อ่ายืนกันได้
น้อยน้อยถือถ่ายรูปให้พ่อครู รับมอบ ตรงนี้ค่ะน้อยตรงนี้เลย
อ๋อข้างหน้า
ท่านออกมา
นิมนต์พ่อครูด้านนอกค่ะ
ถือว่าเป็นรางวัลอันที่สาม รางวัลอันที่หนึ่งคือปากกาปักเกอร์ ปากกาเชฟเฟอร์ ของที่ได้รางวัลแบบ
พ่อครูก็ออกรายการต่อพอดีเลยครับ
รางวัลที่สองก็คือได้จาก ท่านท่านสัญญาธรรมศักดิ์
ผู้ตั้งที่
โล
นี่แหละครับ
ต้นต้นไม้ตู้
ที่เรื่องคุณธรรม
ฮะ
เรื่องคุณธรรมที่
เออคุณธรรมนี่แหละแต่สัญญาโล่อยู่ที่
ที่สุโธค่ะ
อยู่ที่ฮะ
อยู่ที่ท่านที่สุโธค่ะ
อ่าอยู่ที่ท่านที่ ไอ้ส่งมานี่ก็แล้วกันมารวมรวมไม่หมดแต่ไอ้ไอ้ปากกาเชฟเฟอร์ไม่เห็นหรอกหายไปเลย สลักชื่อ
อันบรรทัดแรกสุดคือ
เออเอาสุดเอา
มันมันเฮพยองว่าแถซันก็คืออ่ามันมันแฮสันติรางวัลมันแฮสาขาสันติภาพค่ะ
เอาอันนี้เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะแล้วก็ชื่อหลวงปู่ค่ะสาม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 คำค่ะ
โ
โพธิรักษ์เลยค่ะ แล้วก็คำนี้บรรทัดแรกค่ะแปลว่าเสรีภาพคือทุกสิ่งของชีวิตค่ะแล้วก็บรรทัดที่สองจะแปลว่าสันติภาพคือความสุขของมนุษยชาติ สองบรรทัด
ชีวิตกับมนุษยชาติ
อ๋อนี่ชื่อหลวงปู่เขียนเป็นภาษาเกาหลีเขียนอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงนี่เป็นภาษาเนี่ยเออเราไปคัดเป็นไง คัดคัดภาษาเกาหลี แล้วก็บอกเนี่ยลายเซ็นเรา
คุณจำลองจะเดินทันแล้วเนี่ย
ลุงจำลองจะเดินด้วยนะ
เขาปุ้นเขาปุ้นตามหลัง
เออเขาเอาข้าวปุ้นมาดิ เออบอกบอกบอกหิงเข้มเอาข้าวปุ้นมา เออมามาสแปร์ไว้
เผื่อเผื่อเดินไม่ไหว
เอามาที่จะมาไปเจ้าอยู่ตรงนั้นเราเดินมา
เดินมาไปก่อนครับ
รถยนต์ โอ้ขบวนโตเลย
ไปโรงพยาบาลตุ๊ดติ๊กก่อนหรือเปล่า
ไปเออเดี๋ยวลุงจะได้สดชื่น
ไปคุยโรงพยาบาลตุ๊กติ้วก่อนครับจะได้มี
ก็หินเข้มมารถครับ ไปเรียกเจ้าพวกนั้นมาเด็กๆจะได้
จะได้คึกคัก ก็บอกแล้วว่าข้อยี่สิบเรื่องตรงสี่สิบบอกแล้ว
พระเจ้าว่านะพระเจ้าว่า
ใช่ไหมกว่าครับร้อยแปดสิบห้าหกแปดสิบหก
ถึงร้อยเก้าสิบแน่
อืม
ร้อยเก้าสิบกว่า
นั่นมันต้องเลือกยี่สิบห้าอย่างตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่
พวก สิบเก้าครับ
สิบเก้า
สิบเก้าโอ้อีกหกปีมันยาวแน่นอนเลย
อืม
ผมไปสุดมัน
<laughs> เลย
เอาไว้ทำเสาโทรเลข
ไป เออไปสุดยี่สิบห้าใช่ไหม
เออใช่
เอาไว้ไปทำเสาโทรเลข
อายุยี่สิบห้าประมาณนั้นเกณฑ์เกณฑ์ที่มันจะหยุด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 โต
พวกทีมทีมนักบาสต้องการตัวเลยนะ
ยืนยืนหยิบแสงนี้เลยนะ บาทถ้ายืนหยิบแสง
พวกพวกบาสกับวอลเลย์บอลเนี่ย
อืม
ยืนหน้าเน็ตเดียวยกแขนอย่างเดียว เต็มเน็ตแล้ว
เล่นสนุกเกอร์ก็ชนะเขา
อ่าแวะ
เอื้อมทีถึงหลุม เล่นสนุกเหรอ
แวะ
นี่ไง
เอื้อมทีถึงหลุม
แวะตุ๊กติ้วก่อน
นี่ไงทุกชื่อซอยนี้เหรอ
ครับ
ครับ อ่าธรรมโมธรรมะ
โอ้ตั้งชื่อซอยเองเลยเนี่ยซอยเต็มจริงเลยเนี่ย
อ๋อที่ท่านท่านด่วนตั้งให้ครับ
เหรอ
อ้าว
เอา
ธรรมะ
โอ้โห
เขาเป็นเขาเพื่อนๆอยู่โรงเรียนไหมครับ
มันคนละคนละโรงเรียนเขาเขาอีกโรงเรียนหนึ่ง
หืมคนโรงเรียนเหรอ
เป็น
โอ้โหปลูกใหญ่เลย
เขาเป็นประถม
เดี๋ยวไม่ทันโรงเรียน
เขาไม่มีเวลาสนทนาเลย
ตั้งหน้าตั้งหน้าตั้งตาเลย
ไม่สู้น้อง
กลัวจะไปไม่ไหวไง
น้องเขา ถ้าเป็นน้องเขาก็จะพูดอันนี้พี่เขาไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่หรอก
ไม่ใช่ช่างเจรจา
เออตัวเล็กนะจะเจรจา
ไม่ใช่จะ
รัก
ช่าง
รักประโยชน์
ถามว่าโมเจ้าชู้ไหมว่าโมเจ้าชู้
อ๋อธรรมะถามเหรอครับ
ถามด้วยนะจะชูก็จะชูยังไงจะชูกับใครเขาบอกด้วยนะบอกชื่อแฟนด้วยผู้หญิงด้วยนะ เขารู้หมดโอ้โหเด็กๆมันทำไมมัน จับคู่ให้เสร็จเลยนะ
ผมมีแฟนแต่อนุบาลสามนะครับ พอโดนย้ายห้องแยกกันโอ้ยร้องไห้กัน จริงก็เจอกันตอนกินข้าวอะไร
เหรอ
ไม่อยาก
ก็อยากแยกห้อง
ลุงคะนี่บ้านอ่ะค่ะ
ห้าสอง
ห้าสองอยู่ไหน
อยู่ไหน
มากเลยค่ะโรงเรียน
ไปทำที่ไหน
กะรอน้ำท่วมทีเดียวไม่ไหวแล้ว
ไหนไปทำที่ไหนกัน
ทำหลังบ้าน
เขาเด็กเด็กอยู่
โอ้โหบ้านหลังนี้ทำไมไม่ชื่อไม่ชื่อทรายทองทำไมชื่อทองทรายอ่ะ
ก็พี่หลีเขาเป็นใหญ่แล้วชื่อเขาขึ้นก่อน
มันต้องบ้านทรายทองสิโอ้โห
บ้านทองทราย
สถานที่นี้
นี่คือสถาน
นี่คือสถาน
ใช่นะ
ทรายทอง
น้ำจะท่วมไหม
อาตมาไม่ใช่หมอดูมาถาม
ถามนี่ถาม
ได้อุตุนี่อุตุก็ไม่ใช่หมอดูก็ไม่ใช่
มันท่วมมาทั้งปีอยู่แล้วมีน้ำมูล
จะได้ไม่ต้องถอนหญ้าต่อ
อ๋อ
ถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่ามันก็ไม่โทรมาบอกไลน์ก็ไลน์ไม่ไลน์มา รออยู่เนี่ย
โน่นวิ่งมาโน่นแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านทรายทอง แล้วมันตั้งบ้านชื่อผิดแต่ชื่อบ้านทรายทองแล้วตั้งทองทราย
อ๋อวันนี้เด็กๆหยุด
ไม่มาเสาร์
ไม่ได้ทำค่าย
บ้านของบ้านของหินทองกับของรอยทรายเขา จะเป็นบ้านทองทรายมันต้องบ้านทรายทอง ผู้หญิงต้อง first สิมา lady first หรือว่าผู้ชาย first
ให้ให้เกียรติช้างเท้าหน้าไอ้ค่ะ
ลุงบอกว่าเก่งมากสามารถเอาเอาทรายเอาทองเป็นทราย
เอาทรายมาเป็นทองที่เอาทองเป็นทรายยังไง
เจ้าของบ้านมาแล้วค่ะ
รู้ไหมทองทรายมีความหมายคือคำผงนั่นแหละ ความหมายคือคำผงนะ
เออ
ผง
มันคืออะไรคะ
คำผง
คำผง
โอ้โหนี่มาอยู่ที่นี่ยังไม่รู้จักจากคำผง
แต่หมายถึงว่ามันคืออะไร
เอ้าก็ทรายมันเป็นทองทองมันเป็นผงผงไงทองมันเป็นคำคำก็คือคำก็คือทองผงก็คือเออเป็นเม็ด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 เนี่ยผงฝุ่น โอ้ยยังไม่ทันเลย
โดยบังเอิญที่ยิงตั้งชื่อหินทองกับรอยทรายกลายเป็นประวัติศาสตร์
ที่ที่เป็นนี้เพราะว่ามีชื่อ
ทองเป็นทราย
โอ้ลุงเจ๋งกว่าอีก
ทองเป็นทราย
ไม่ใช่กิเลสที่เห็นทองเป็นทรายนั่นแหละคนไม่มีกิเลสถ้าเขาเห็นทรายเป็นทองในกิเลสตะกลาตะกลาม โอ้ทองเป็นทรายแท้ๆไปเห็นเป็นทองได้ไง ที่จริงเห็นเห็นทองเป็นทรายนี่แหละคน โถ่เอ้ย ขี้ผงเห็นทองเป็นทราย มันต้องเป็นบ้านของกอสุรังคนางเขาเลยบ้านทรายทอง
ผมอยากได้ชื่อวงดนตรีเด็กนะครับนักร้องประสานเสียงเด็ก ไอ้วงแรงแรงมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พูดเล่นเล่นนี่
นักชื่อนักวงควายรื่น
ควายรื่น
ควายไงหมู่รองนักร้องควายควายรื่น
ควายดื้อเหรอครับ
รื่น
ควายรื่น
ควายควาย
ควายมีความรื่นเริงไงควายรื่น ควายเริงก็ได้
ควายเริงเหรอครับ
วงวงดนตรีควายเริง
เออควายเริง
ใครก็ทำว่าเอาควายเริงก็ควายน้ำร้องหมูอ่ะ ควายมัน
เขียนควายนี่สระไอคอควายวอแหวน
ควาย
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 สระไอคอควายวอแหวน
อ่ะก็ต้องโต วอแหวนสระอาสิวอสระอวอแหวนได้ไง
ควาย
ควาย buffalo นะคะ
อ๋อ
ควาย buffalo นะคะ
buffalo ได้ไงเรามานักร้องหมูไอ้นั่นมันควายยังมาร้องหมูหมูหมูเท่านั้นเองเลยควายหมู
เขียนเขียนยังไงพอได้ครับ
ก
กระดาษ
ก็ได้
กระดาษกระดาษ
คอควายสลาวอแหวนกระลันยอยักษ์
buffalo
รันยอยักษ์อีก
พระครูคะขอถามนิดนึงอ่ะแก้ปัญหาน้องบัวให้หน่อยสิคะตอนนี้เขามีภาวะเครียดเขาบอกว่าเขาไม่อยากตายทำไงดีตอบไม่รู้จะตอบ
อันนี้นะไอความที่ไม่อยากตายอย่างนึงเห็นความตายแล้วกลัวอย่าง มันเป็นภาวะของโพธิสัตว์ เหมือนกับพระพุทธเจ้าเห็น ธรรมทูตเห็น อันนี้เหมือนกัน
ให้พ่อครูเขียน
รู้สึกว่าโอ้โหคนเราต้องเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้มีจะเกิด ตั้งอยู่ที่มันอยู่เกิดแก่เจ็บตายงี้หรืออะไร
มันไม่ปัญหา
มันเป็นความรู้สึกที่ดีนะ
บอกกับเขาไง
บอกว่าเป็นธรรมดาบอกเขาเออลูก มันอย่างนี้แหละ คนมันจะต้องมีอย่างนี้เป็นธรรมดา
เพราะว่าตอนนี้
บอกเขาอะไรอะทำอะไรนี่
เขียนชื่อ
ชื่อครับโควิด
ฮะ
ชื่อวงดนตรีเด็กครับ
ควายเริ่มควายเริ่ม
เขียนยังไง
เอาของกลัวเดี๋ยวไปไปผิดพลาดว่ามันจะไม่ตรงที่พ่อท่านหมายครับแค่ว่ามาวันเดียวได้นะเพลงอ่ะ
อะไร
ปีขวัญนี่ก็เดือนหนึ่งนะ
ใช่ควาย
ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ
เขาอ่านว่าควาย
ควายเริ่ม
เนี่ยควายนักร้องหมู่ นักร้องหมู่เนี่ยดีแล้วกลางๆคณะนักร้องหมู่
แล้วมีเริงข้างหลังด้วยไหมครับ
ไม่ต้อง
แค่นี้
ควายไม่เอาควายไม่ต้องเอา ควายไม่ต้องเอามันดูแล้วมันไม่ค่อยนักขนาดไม่งามเอานักร้องหมู่เนี่ยดีแล้วภาษาไทยเนี่ยนี่ขีดเลย เออ
ชื่อวงนักร้องหมู่เหรอครับ
เออ เยี่ยมไหมล่ะ
ครับโอเคครับ
อ่า อ่า
ครับมาดูเรือครับ อันนี้ครับเรือต้องไปทางฝั่งโน้น
อ่าไปทีนี้หันหลังกลับ
ปีนปึ๊บ
ปีนปั๊บ กลับหลังหัน
ไม่เลยไปดูบ้านริมริมมูลหน่อยล่ะคะ
อะไรนะ
ไม่เลยไปดูบ้านริมมูลหน่อยล่ะคะ
โอ้ยไกลท่านเหนื่อย ผมเดินเองได้
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
พี่น้อง
ผู้ใดเนี่ย
ชาวบ้านราชครับ
รู้จักกันหรือเปล่า
พร้อมแล้วขอเชิญมาที่ศาลาได้เลยครับ
รู้จักกันหรือเปล่า
ตอนนี้ เราทำการถ่ายทอด
ทำไมเราโอ้โหแกล้งทำงงงเงื่อนไง
ขอให้พี่น้องมารวม
แกล้งทำงงงเงื่อนหรอก
อันนี้ จะเริ่มรายการ
มากันครบเลยค่ะ
โอ้โหไม่ได้เจอหน้าเจอตาเลยนะ
เป็นสาวแล้วค่ะ
เป็นสาวแล้ว
ใกล้จะถึงสุดชีวิตแล้ว
ลงเลยเนาะ
พวกตายก่อนพวกมักน้อยสันโดษ พวกเย็นแก่ตัว
นิมนต์พระท่านยืนอยู่ตรงประตูนี่เลยค่ะว่าแต่นานๆจะถ่าย
โอ้โห ถ่ายรูปเราโป๊ะๆอย่างเงี้ย
ยอดกำลัง
อังสะ
นานๆพระนิพพานออกจากบ้าน
ไม่นึกเลยเนี่ยว่าจะมีบุญขนาดนี้ วันนี้
หนึ่งสองเย็นมองหน้าอาหน่อย
ไปบอกไปถ่ายไว้
เอ้าทำไมไม่เอาแมสออกอะลูกเอาแมสออก
จะได้เห็นหน้า
เออไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะ
เย็นมอะไรเลยหนึ่งสอง
ม อยู่มสี่แล้วค่ะ
มสี่โอ้
ครับ ขอบพระคุณหลวงปู่ครับนิมนต์
อ้าวสาธุ
ครับ สาธุลูกเลยครับ
ขยับเข้ามาข้างหน้านะคะเดี๋ยวตกเฟรม
ติวตูตัวตัวเร็วโหพ่อเป็นด็อกเตอร์ซัดให้อีกเป็นเอาเอาสี่สี่จุดหนึ่งเลย
ให้เกินเลยใช่ไหมคะหลวงปู่
โรงเรียน
ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ฟรีก็ไม่ได้เรียนฟรีครับ
หมดเลย
หมดเลยโอ้อยู่
คนเดียวเนี่ยกลัวจะโดนบูลลี่เลย
อ๋อเหรอโอ้โหสี่คนเดียว
เขาสามนิ้วกันเราไม่สามนิ้วค่ะ
เราชูห้าเลย เราชูสามเรื่องอะไรเป็นคนพิการเรามีห้านิ้วไปโชว์กระจาด
พ่อท่านทำไมไม่เปิดสถานีวิทยุมาครับ เงียบจังเลย
ขนาดนี้ก็เมื่อยแย่ๆแล้ว
วันนี้ก็เอามาให้ท่านรักบุญอัดให้
แค่นี้ก็เมื่อยแย่ๆแล้ว
มีฟังได้วิทยุค่ะ
ไปไม่ถึงไปไม่ถึงขึ้นไปไม่ถึง
ฟังออนไลน์
ฟังวิทยุได้
อ๋อไม่รู้จักเลยแอปเป็นยังไง
ให้โยเย็นจัดการ
โยเย็นเขาให้โทรศัพท์มาเครื่องนี้เปิดไม่เป็นเลย เวลาจะ
ก็เอาไขควงมา งัดงัดได้เปิด เอาไขควงมาหมุนหมุนงัดได้เปิด
การทุกรูปเลยค่ะ
ลุงจำลอง
นายกำลังหน่อยไปเลยแล้วเรากำลังพูดอยู่เนี่ย เดี๋ยวไม่มีคนฟัง